ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 10 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้มีลุ้นนะครับแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท อาจจะใช้ได้ทั้งจังหวัดเลย มาดูกันว่าคุณเห็นด้วยไหมนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยทางคณะกรรมการนะครับที่เขาเนี่ยดูแลเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตนะครับหรือว่าการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทในอนาคตเนี่ยเขาได้ประชุมกัน ตอนแรกเนี่ยมีเงื่อนไขคือว่าแต่จะต้องใช้ในรัศมีภายใน 4 กิโลเมตรนะครับจากภูมิลำเนาของคุณที่คุณอยู่ในทะเบียนบ้าน แต่ล่าสุดเนี่ยเขาจะมีการขยายนะครับ จะมีการประชุมขอขยายจาก 4 กิโลเมตร ขยายมาเป็นตำบล จากตำบลจะขยายเพิ่มเป็นอำเภอ และอาจจะขยายไปถึงในระดับทั้งจังหวัดนะครับ ดังนั้นแล้วเขาจะมีการประชุมอีกทีในวันที่ 12 ตุลาคมนี้ จากนั้นเนี่ยก็จะมีการเคาะอีกครั้งนะครับในวันที่ 19 ตุลาคม และวันที่ 24 ตุลาคมเสนอเข้าคณะกรรมการใหญ่ รายละเอียดจะประมาณแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราต้องมาลุ้นกันว่าจะสามารถใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้ได้ทั้งจังหวัดตามภูมิลำเนาทะเบียนบ้านที่คุณอยู่หรือไม่ คุณเห็นด้วยไหมครับ ว่าจะใช้ทั้งจังหวัดนี้จะดีสำหรับการจ่ายเงินดิจิทัล 10,000 บาท ถ้าเห็นด้วยพิมพ์หมายเลข1พร้อมบอกเหตุผลได้ ถ้าไม่เห็นด้วยพิมพ์หมายเลข2บอกเหตุผลได้เลยนะครับ ยินดียอมรับความเห็นที่แตกต่าง และเราจะไม่แตกแยกนะครับ หากมีความคืบหน้าอย่างไรสตางค์มีเดียจะอัปเดตอีกทีนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรนอกจากนี้คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปตามข่าวให้ ดูข่าวแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ